หนุ่มกาญจนบุรีที่ติดอยู่บนเขาตาม่องล่ายกว่า สิบแปด ชั่วโมง ล่าสุดอาการบาดเจ็บและร่างกายที่อ่อนเพลียดีขึ้นค่ะ นายวีระศรีวัฒนตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เยี่ยมอาการนายมนชัยทองทับทิมอายุ สามสิบแปด ปี ชาวอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี ที่ติดซอกหน้าผาบนอุทยานตาม่องล่ายตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์กว่า สิบแปด ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือลงมาได้ก่อนถูกส่งตัวมารักษาตัวโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ตั้งแต่เย็นวันนี้นายมนชัยมีอาการดีขึ้นหลังจากได้พักผ่อน สามารถพูดคุยได้ตามปกตินายมนชัยเล่าว่าเดินทางมาจากจังหวัดชุมพร เพื่อกลับบ้านที่อำเภอไทรโยค โดยสารรถมาลงที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อที่จะนั่งรถไฟเที่ยว ยี่สิบสอง นาฬิกาของวันที่ สี่ มกราคมกลับบ้าน ระหว่างที่นั่งรอรถไฟได้ดื่มสุรา ก่อนที่จะว่าจ้างรถให้ไปส่งที่ด้านหน้าค่ายลูกเสือวนอุทยานตาม่องล่าย ระหว่างเดินขึ้นมาตาม่องล่ายเกิดลื่นถลายตกลงมาในซอกหน้าผาหิน จึงตะโกนขอความช่วยเหลือจนมีเจ้าหน้าที่มาช่วยได้อย่างปลอดภัย